10 เหตุผลทำไมต้องอาวียองแฮร์มูน ครับ 1. ผสานรวมเทคโนโลยีระดับยีนและไมโครไบโอม พร้อมวิตามินเพื่อหนังศีรษะและเส้นผมสุขภาพดีจากรากจรดปลาย 2. สูตรบำรุงเข้มข้นใช้ได้ทุกสภาพหนังศีรษะและเส้นผม 3. ผลลัพธ์สะอาดชุ่มชื่น
นุ่มลื่น มีน้ำหนัก หวีง่าย ไม่พันไม่ชี้ฟู
4. อ่อนโยน pH 5.5 สระได้ทุกวัน สระได้ทุกวัน 5. นวัตกรรมแชมพูเพื่อผมมีภูมิ ทำความสะอาดพร้อมบำรุง อณูฟองนุ่มละเอียด ทำความสะอาดทั่วถึง 6. นวัตกรรมครีมนวดผมเนื้อเซรั่มเข้มข้น บางเบาซึมซาบเร็ว บำรุงล้ำลึก 7. ล้างออกง่าย ไม่ตกค้างไม่เหนอะหนะ 8. ถนอมสีผมไม่ซีดจาง
คงความสดใสยาวนาน
9. กลิ่นหอมนุ่มละมุน
Joyful Fruity Floral
ให้ความรู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย 10. ประหยัดคุ้มค่า 1 คู่ใช้ได้นาน 4-8 เดือน รับไว้ดูแลหนังศีรษะของคุณทักเลย ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้
โปรโมโค้ดเพื่อรับส่วนลด TH0122803